สวัสดีค่ะนว่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนวานค่ะ
ค่ะมันนี้ก็ได้มาติดตามนังราวความฝันกับนว่านเนาะค่ะ ค่ะก็บ่ได้มาติดตามเพิ่นเฮิกเติบเนาะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ มาเที่ยวนี้ก็มาพอเพิ่นอยู่ให้ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของนว่านเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ฟังไปนํกันค่ะ กับความฝันของนว่านค่ะ ฝันจังไดค่ะนว่าน
ฝันว่าไอ้เนี่ยย่างย่างไปไป ไปเจอไอ้แม่กับลูก เพิ่นปลูกกระต๊อบอยู่ข้างทางนะ
ค่ะ
ก็ว่าไปเห็นโอ้ไปหลงมักลูกเพิ่น
อืม
หลงมักลูกเพิ่น
เออ
อายุประมาณจังส่ำใด
ประมาณสิบสิบเจ็ดสิบแปดนี่ว่าจักคือ
โอ้ค่ะ
เออ
เป็นผู้สาวเด็ก
เป็นผู้
เออเป็นผู้
น้อย
สาวเด็กน้อย
สาวเด็กน้อย ก็แม่เพิ่นก็
ค่ะ
แต่แม่เพิ่นบ่เห็นหรอกเห็นเห็นแต่ลูกเพิ่นเห็นอยู่ แม่เพิ่นน่ะแต่บ่ได้สนใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
สนใจแต่ลูกเพิ่น
ค่ะ
บ้านนี้ก็แนมไปอยู่กลางทางไอ้ข้างทางนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่ไอ้บ้านไอ้แอมหญ้าคาไอ้สมัยน่ะก็บ่ฮู้แล้วบัดนี้
สมัยแต่พ่อแต่แม่
อืมแต่โบราณจัง
เออพู้นแล้ว
ค่ะ
เออตั้งแต่โบร่ำโบราณพู้นละ
ซั่นบ่ ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นสิเอาหญ้าคามาแอมเนาะ
อืม แม่นแอมเป็นนี่กระต๊อบไอ้
ค่ะ
คือเพิ่งขายของอย่างปัจจุบันนี่นะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เออ
มุงหญ้าพร้อม
แม่นครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปก็จักก็ย่างไปไปไปไอ้ไปไปเห็นนี่แม่ลูกคนนั้นไปไปมักว่ะแล้วก็ย่างไป
ค่ะ
ย่างไปเบิ่งไอ้บ้านเอ้าบ้านเพิ่นเป็นหยังเป็นแนวนี้วะ
เป็นแบบเดียวกันเบิด
อืม
เออ
ลักษณะเดียวกัน
เออ ลักษณะเป็นมุงหญ้า
มุงหญ้าเลี้ยงกันไปเลย
เออ
โอ้ มุงหญ้า
หลายหลังบ่
หลายอยู่
เป็นหมู่บ้านบ่
ก็เป็นหมู่บ้านนะ
โอ
กระต๊อบก้ระแทบไปแล้วมันแบบ แต่ว่ามันคนบ่เห็นนี่ล่ะ
บ่เห็นคน
เห็นแต่บ้าน
บ่
เห็นแต่สองแม่ลูก
เออ เห็นแต่สองแม่ลูกนั่นละแต่ว่าเห็นไอ้บ้านน่ะ
อ๋อ
เห็นอยู่ บ้านน่ะเห็นอยู่
ค่ะ
แต่เห็นแต่สองแม่ลูกนั่นละใส่เสื้อสีขาวทั้งทั้งคู่นั่นละ
ใส่
อืม
แต่
เสื้อสีขาว
เออ แต่ลูกสาวเพิ่นงามแฮง
ห้อยบ่แม่นเจ้าที่บ่ฮึ
หรือว่าเจ้าที่เนาะ
ลูกสาวเพิ่นงามแฮงอะลูกสาวเพิ่น
บ่จักหน้าจักตาแม่นบ่
ค่ะ
เออ แต่ว่าไอ้แต่ผู้อื่นบ่เห็นนะเห็นแต่เป็นบ้าน แล้วอันนี้ก็เห็นแต่แม่กับลูกนั่นล่ะอยู่ที่ผมผมไปนั่งอยู่หั่นนะแต่ว่าก็จึงไม่ได้ไปนั่งอยู่ในบ้านเพิ่นหรอกแต่ไปยืนยืนอยู่ข้างทางอะนะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าบ้านเพิ่นก็อยู่ข้างทางนั่นละ
ค่ะ
ก็แนมเบิ่ง
มักมักหลาย
เบิ่งเบิ่งลูกสาวเพิ่นนะ
มักหลาย
เออก็จะแอบมากเพิ่นเออแอบ
ในใจ
อ๋อแอบมัก
แอบมากเพิ่นแหล้ว
ค่ะแต่ว่าได้คุยบ่
ลูกสาวเพิ่นเนาะ
บ่บ่ได้คุย
ได้ถามบ่
บ่ก็แนมซื่อๆ
แนมซื่อๆ
เออ แนมซื่อๆว่า โอ้มักเด้ว่ะมัก
ค่ะ
ค่ะ
เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่ค่ะสองแม่ลูกบ่เคยเนาะ
บ่บ่บ่ อืม บ่บ่เคยเห็น
มักแห้งแล้วแม่นบ่
อา
แต่แต่ว่าน้าบ้านนี่ว่าแม่นคนบ่
คิดว่าคนหรือเป็นหยัง
มันก็จะย้านจะเป็นผีนะ
น่าจะเป็นผีเพราะว่าเป็นเป็นกระต๊อบน้อยๆน้อยๆไปเนาะ
อืมเพราะว่า เอ่อเพราะว่าสมัยไอ้ที่ว่าในความฝันมันไม่ใช่มืดเนี่ยมันเป็นกลางกลางเว็นไอ้แบบนี้เนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
เออเป็นกลางวันแบบนี้น่ะนะ
ค่ะ
เหมือนเป็นกลางวัน
เออ เป็นกลางวัน ก็ใส่เสื้อสีขาว
ค่ะ
แล้วก็แอบ
ลูกใส่สีใด
ฮะ
ลูกใส่สีใด
สีขาวคือกัน สีขาวเป็น
แม่ก็สี
อ๋อ
ลาย
ขาว
แต่สีขาวแต่มันเป็นลายบักฮอดน่ะนะ
อ๋อค่ะ
สีขาวมีลายบักฮอด
อา
คิดว่าเป็นผีเจ้าที่แล้วล่ะเนาะ
เออ ก็เท่าแล้ว
ค่ะ
แต่ชุดสีขาวนะแต่เป็นเสื้อเป็นลายเสื้อลายนะ
ค่ะ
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 อืม
แต่ว่าให้น้าบ้านนี่ตีเป็นตัวเลขนี่สิตีเป็นตัวใด
แต่ว่า จะเป็น2112บ่หรือจั่งใดเพราะว่าเอาตัวผมคนหนึ่งแล้วก็
ผู้หญิงสองคน
เออ 2 คนนะ
สองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่งหนึ่ง
อา
หรือว่าหรือว่าผู้หญิงสองคนนี่สิ
สอง น้ำสี่ก็เป็นเด้
น้ำสี่หรือว่าสี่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 
เอา
ผู้ชายก็เป็น
สี่หนึ่งบ่
ผู้ชายก็เป็นน้ำหกหรือว่าสิหกสี่สี่หกสี่ก็เป็นไปได้เด้
เออ เออ แม่นอยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผมว่า เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายนี่ก็จะนำ6เนาะ
มีมีผู้
ค่ะ
อืม
เดียวเนาะ
เออ
มีแต่นาบ้านนาบ้านนี่ไปผู้เดียวแม่นบ่
แล้วก็ ไปไปผู้เดียว
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงก็สองคนเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอาสี่สี่หกจังสี่บ่ค่ะ
อาๆอย่างนั้นก็ได้
เพราะ
เพราะว่านา
446
ว่าสองคนเนาะ
นาบ้านนี่กับมักเขาเด้เนาะ
เออ แอบมักเพิ่นอยู่
ค่ะ
ค่ะสิเกี่ยวกับนาบ้านนํเนาะ
ค่ะ
ต้องตีนาบ้านเขา
ผู้หญิงกับสองคนกับน้ำสี่หรือว่าสี่สี่หกหรือว่าก็สิเป็นสี่สองหกจังสี่ก็เป็นได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นเลขสามตัวเพราะว่า
อ้าวถ้าถ้างั้นก็เอาเอาลงไปเลยก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
แต่ผมก็มักคือกันนี่ล่ะ
ค่ะ
มักอยู่บ่
เออ มักอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเอาเยาะกับไอ้6556นี่ผมก็ยังนำอยู่เดะ
ค่ะ
หกหานี่ยังมักอยู่แม่นบ่นะบ้าน
มักอยู่แหล้ว
ค่ะ
ค่ะ
สามตัวนี้นะบ้านก็สิเป็นสี่สี่หกเนาะ
6556นี่เออ เออ 446
ค่ะ
ค่ะ
เออ
สี่สี่หกสี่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 ยังก่อมึงหัน
สี่สี่หกหรือว่าผู้หญิงนี่ก็เพราะว่าเพิ่นสองคนเด้ก็
2
สี่
สิสี่หกสองหรือว่าสองหกสี่จั่งซี้ก็สิเป็น
คน
สี่
ไป
เออ
เอา
ได้เนาะ
เออ
สี่สี่หกหกสองเนาะ
อา แล้วแต่จะเอาเขียนลงไปโลด
ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเป็นจั่งซี้ได้นะ
อาจเป็นไปได้เนาะ
เออ เพราะว่าไอ้ 56 65 นี่
หกหานี่นะบ้านนี่นำบ่เศร้า เพราะว่ามากหลาย
เออนำโอ้หลายแล้ว อืม
หกห้าบ่ค่ะ
ค่ะ
65
อืม
ค่ะ
นี่เป็นเด็กมักเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเลขเลขมักของนาวานหกหาเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะฝันคักบนนาวานที่นำ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่ก็มันก็ฝันแล้วก็ ไอ้ตุ๊กแกมันห้องดู
อ๋อ
ก็เลยหูเมื่อนะ
ก็เลย
ค่ะ
มาวันดีก็ห้องมาวันดีก็ห้องนะ
หูเมื่อ ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยเอานี่ละนำไอ้ป้ายทะเบียนรถของผมนี่นะที่ไอ้ที่ว่ารถไอ้เว็บมันนะแต่ว่าไอ้
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถนี่ก็ออกดีเนาะ
เออ ก็ มันงวดงวดที่แล้วมันออกยังก็ ออกไอ้แปดแปดห้าเนาะแปดแปดห้าข้างบนเอียงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ข้างบนหกอหย่างเออโอ้ข้างล่างมันออกอันนั้นบ่แม่นบ่ไอ้ที่ผ่านมานี่นะมา
ผีไวๆนี่บ่ค่ะ
เออ ข้างล่างมันออกแปดห้าแต่
ค่ะ
ค่ะ
ข้างบนมันออก อ่ะหกหกแปดเจ็ดบ่แม่นอยู่บ่
แม่นบ่แต่ว่าผู้
ผมว่าคือคิดว่าแม่นนะ
ค่ะแต่จำบ่ค่อยได้เนาะ
เออ
จำบ่ค่อยได้แต่ผู้มาอันนี้
เออแต่นั่นน่ะผมก็เลยนำไอ้ป้ายทะเบียนรถนี่
อืม
แล้วก็ไอ้ตุ๊กแกมันก็ห้องอยู่เรื่อย แล้วมันก็จะหูเมื่อไวนะ
ค่ะ แต่ว่าน้าว่านฝันเมื่อคืนนี่บ่
เออ ฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้
อ่า
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของน้าว่านมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
หมดแล้วครับ มันก็
ค่ะก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
อืมฝันมันก็คราวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ฝันบ่ด้นนะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่ะนาบ้าน
ครับ
ค่ะ
ค่ะตัวเลขของนาบ้านเนาะค่ะ
ครับ
ตัวเลขของนาบ้านค่ะสี่สี่หกค่ะสี่สี่หกนาบ้านเพิ่นเข้าไปเหมือนจังเป็นหมู่บ้านผีเป็นผีผู้หญิงค่ะ แม่ลูกนาบ้านได้ไปมักลูกสาวเพิ่นค่ะนาบ้านเพิ่นตีเป็นตัวเลขค่ะสี่สี่หกค่ะสี่ก็คือผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงสองคนเพิ่นตีเป็นสี่สี่หกก็คือนาบ้านค่ะสี่หกสองก็คือสี่ผู้หญิงหกผู้ชายผู้หญิงสองคนเนาะค่ะสี่สี่หกเลขมักของนาบ้านหกหาค่ะ วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกันเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของหน้าบ้านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ